You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพี่บอมครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ
สวัสดี เชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับตัว HANA นะครับ เรามองว่าภาพรวมเนี่ยยังเป็นบวกนะครับ message ที่ได้จากผู้บริหารเมื่อวานก็ก็ดูค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ ทาง ซี อี โอ คุณริชาร์ดเนี่ยก็มองว่า ถ้าดูระยะสั้นๆเนี่ย quarter สองก็น่าจะดีกว่า quarter หนึ่งนะครับ ทั้งในแง่ยอดขายแล้วก็ทั้งในแง่อัตรากำไรนะครับ เพราะว่าไอ้เครื่องจักรที่เขาสั่งมาตั้งแต่ช่วงปลายปีเนี่ย มันเริ่มทยอยเข้ามาส่งละ นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็กำลัง พยายามเอาเครื่องจักรลงแล้วก็ install เครื่องจักร test run การการผลิตนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมาช่วย เพิ่ม capacity แล้วก็ fill ไอ้พวก order ต่างๆที่เขามีมา ตลอดนะครับ ซึ่งตอนนี้คือโรงงาน ที่อยุธยากับที่เมืองจีนของเขาเนี่ย run เกือบจะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยมันดีจริงๆนะครับ และ HANA เนี่ยก็อยู่ใน supply chain ของ semiconductor ซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันว่าตอนนี้มันก็ shortage นะครับ คือ demand มันเยอะกว่า supply แล้วก็ supply เนี่ยมันสร้างกันไม่ทันนะครับ demand จาก end market ไม่ว่าจะเป็น สมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น auto อ่า industrial หรือว่าจะ consumer electronics เนี่ย ดีเกือบทุก segment นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ไอ้ตัว shortage เนี่ยทางบริษัทมองว่าน่าจะยิงยาว อย่างน้อยๆเนี่ยไปจนถึง first half ของปีหน้านะครับ ซึ่งก็ถามว่าบวกต่อ HANA ไหมก็บวกแน่นอนนะครับ ปีนี้ไอ้เครื่องจักรที่สั่งๆมาเนี่ยถ้าดูโดยรวมแล้ว capacity เนี่ยมันจะขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วปีหน้าเนี่ยขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะครับ ซึ่ง ถ้าเราดูลงมาใกล้หน่อยว่าเทียบ first half กับ second half second half เนี่ย revenue ควรจะโตขึ้นจาก first half ผมว่าประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ซึ่งเรามองว่าโอเคถ้า revenue มันขึ้นได้ขนาดนั้นเนี่ย bottom line มันก็น่าจะขึ้นนะครับ นอกจากนี้เรามองค่อนข้างบวกในระยะยาวนะครับ เนื่องจากผู้บริหารเนี่ย มีประกาศแผนที่จะเข้าไปในตลาดใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เอ่อค่อนข้างจะเป็น new information แต่คือเขาก็ไม่ได้เพิ่งมาทำนะครับคือเขาทำมาประมาณสามปีแล้วโดยใช้บริษัทลูกในเกาหลีเนี่ย อ่าทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ Semiconductor ตัวหนึ่งเรียกว่า Silicon Carbide นะครับซึ่งไอ้ Silicon Carbide เนี่ย
มันคืออะไร
ปกติมันจะใช้ในพวก power management นะครับ พวกแบบ charger อ่าที่ชาร์จหรือว่า อ่าพวกตัวแปลงไฟอะไรพวกนี้คือมันอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกือบทุกตัวนะครับคือต้องมี ซึ่ง Market ของไอ้ Silicon Carbide เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก อ่า ยี่สิบ billion ยู เอส นะครับซึ่งถือว่าใหญ่มาก แล้วก็ คู่แข่งเนี่ยก็เป็นบริษัทใหญ่ๆที่เป็น global นะครับแบบ Infineon เอส ที Micro On Semiconductor อะไรพวกนี้นะครับซึ่งถามว่า HANA ตอนนี้ก็คือทำ อาร์ แอนด์ ดี เสร็จแล้วตอนนี้กำลังส่งพวก sample ไปให้ลูกค้า test นะครับว่า performance ใช้ได้ไหม quality ใช้ได้ไหมซึ่งตรงนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก สี่เดือนถึงปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าสั่งออเดอร์มาเนี่ย ก็เอ่อก็น่าจะมี upside ต่อทั้ง revenue แล้วก็ bottom line นะครับคือปีนี้อาจจะยังไม่มีแต่ว่าในระยะยาวถ้า product มัน success จริงๆนะครับก็ upside ผมคิดว่าน่าจะพอสมควรเพราะว่าไอ้ product เนี้ยคือ HANA จะเป็น โอ ดี เอ็ม ก็คือทำเองเกือบทุกอย่างนะครับดีไซน์เองอ่าเป็นยี่ห้อของตัวเองนะครับก็คือจะไม่เหมือนกับธุรกิจเก่าของ HANA ที่เป็นโรงงานผลิตให้คนอื่นเขานะครับซึ่งตรงนี้ margin มันจะสูงกว่า margin เฉลี่ยของ HANA เกือบเท่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้
อย่าเพิ่ง
revenue ใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ย
เกือบเท่าตัวเลย เกือบเท่าตัวนี่มาที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ คือตอนนี้ margin HANA อยู่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะครับอย่างดีก็ สิบห้า แต่ว่าถ้าเป็น โอ ดี เอ็ม เนี่ย margin อาจจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็คือดีกว่าดีกว่ากันเยอะ เพราะฉะนั้น revenue ใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย contribution มันจะลงมา bottom line เยอะกว่า นะครับก็เป็น potential upside ในระยะยาวได้ นะครับ ซึ่งเรามองว่าคือไม่ต้องไปหวัง market share อะไรมากหรอกเพราะตลาดมันใหญ่มากนะครับเอาแค่นิดเดียวมันก็ significant ต่อบริษัทแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาเพราะผมคิดว่ามันมันไม่น่าจะเร็วนะครับ ก็โดยรวมเราก็ยังมองบวกนะครับแล้วก็คงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายเดิมที่หกสิบสามบาทครับผมมองว่า ช่วงนี้อิเล็กทรอนิกส์ก็ re-rate ขึ้นมาโดยเฉพาะตัว เค ซี อี ที่ขึ้นไปเยอะนะครับตัว HANA ก็ยัง laggard อยู่พอสมควร ก็มองว่ายังมี room ให้ขึ้นต่อได้สำหรับ HANA ครับเพราะว่า outlook ก็เท่าที่ดูทั้ง ในแง่ quarter ต่อไปแล้วก็ second half ก็ outlook ก็ค่อนข้างดีครับผม
อืม เอ่อท่านครับพอดีถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ย ซี อี โอ ของบริษัท HANA เนี่ยเขาในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยโหเขาค่อนข้างที่จะมีมุมมอง conservative มาก นะแต่เราเริ่มเห็นช่วงหกเดือนที่ผ่านมานะครับรวมถึง analyst meeting เมื่อวานที่ผ่านมาด้วยเนี่ยดูเหมือนเขาค่อนข้างที่จะ turn bull มากขึ้นเยอะเลยเนี่ยนะครับอันนี้มันมันสอดคล้องกับคุณวิธานของ เค ซี อี ไหมครับแล้วก็เหมือนแบบคือผมกำลังจะให้ sense กับนักลงทุนว่าเออทำไมอยู่ๆแบบผู้บริหารมา turn bull พร้อมๆกันแบบ ค่อนข้างมีนัยยะในช่วงนี้ครับมันเป็นจากฝั่ง demand หรือ supply กันแน่ครับ
คือ คือค่อนข้างสอดคล้องครับความจริงของของ เค ซี อี เขาจะ bull กว่า แต่ก็เป็นสไตล์สไตล์
อืม
เค ซี อี อยู่แล้ว นะครับ HANA เนี่ยผมว่าค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแฟร์คือตอน bear เขาก็ bear จ๋าเลย แล้วช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมามันก็ bear จริงนะครับ เพราะว่าอ่าไอ้พวกเซมิคอนดักเตอร์มันก็ อ่าเรียกว่าไง
ไปไม่เป็นเลย
demand พวกสมาร์ทโฟน demand auto อะไรมันก็ peak ปีสองพันสิบแปดแล้วมันก็ลดลงนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ คือเขามองว่า cycle มันยังไปต่อได้นะครับ ซึ่งซึ่งมันก็จริงเพราะว่าเราเช็คดู global view ดูข่าวอะไรมันก็มัน shortage จริง เพราะว่า demand มันดีจริง แล้วก็ supply มันขึ้นไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นคือเรื่องของออเดอร์ที่ได้รับเข้ามามันก็เยอะอยู่แล้ว แล้วก็พวกราคามันก็ปรับตัวขึ้นได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ดีคูณสอง แต่ว่า คือ HANA เขาก็มีเปรยๆไว้บอกว่า คือไอ้พวกนี้มันก็เป็น cycle มัน cyclical นะครับ คือพอถึงจุดหนึ่งตอนนี้ทุกคนขยายกำลังการผลิต แต่พอถึงจุดหนึ่งมันก็ต้อง over supply แต่เขาแค่คิดว่ามันคงยังไม่ใช่สองปีนี้ นะครับ
อืมโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันวันนี้ขอบคุณทางคุณทันมากครับ